สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา ติดตามเมล็ดเมล็ดผักเราต่อนะครับ ครบหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วนะครับ ที่เราแช่เมล็ดไว้ จากคลิปก่อนนะครับเนาะ ทีนี้เราจะมานะครับ เพาะใส่ดินเพาะ นี่ครับ ครับ ครบระยะเวลาที่เราแช่ไว้แล้วนะครับหนึ่งวันหนึ่งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมง สามชนิดนะครับ นี่นะครับ นะครับเราเตรียม กล่องเพาะไว้แล้วนะครับเนี่ย ก็จะ นำเมล็ดนะครับ ที่เรามา แช่ไว้นะครับมา ใส่ดินเพาะนะครับหรือพีทมอสหรือมีเดียนะครับอันเดียวกันนะครับ พีทมอสหรือมีเดีย ครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนหนึ่งวันนะครับ นี่นะครับถ้าเราไม่เขียนชื่อไว้นะครับ มันจะเหมือนกันมากเลยครับเมล็ด จำเป็นที่เราต้องเขียนชื่อและวันที่ในการเริ่ม แช่เมล็ดหรือหรือการเพาะนะครับ อันนี้อันนี้เป็น red coral green coral เห็นไหมครับ เขียวกับแดงนี่เม็ดสีเดียวกันสีขาวเหมือนกันก็มีนะครับ อันนี้เป็น green เขียว coral อันนี้เป็น red coral ดูไม่ออกเลยนะครับตอนนี้ถ้าเราไม่เขียนไว้ถ้าไม่ไม่จดไว้ดูไม่ออกเลย แล้วก็มีสีดำอีกหนึ่ง อันนี้จะเป็น green rabbit แต่ละสายพันธุ์นะครับเนาะ นี่ฉะนั้นเราต้องจดไว้ มาทีนี้เราไปเตรียมดิน เพาะกันนะครับ ไปหมดเลย เราจะไปเตรียมดินเพาะ ใส่กล่องเพาะนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับเปิดแสงก่อน โอเค ครับ นี่นะครับ พีทมอสเรานะครับที่เรา ซื้อมานะครับยังไม่หมด ก็จะ ใช้ต่อนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะใส่กล่องพลาสติก เหลือพื้นที่ประมาณนี้นะครับ ใส่ใส่ดินเพาะไปเป็นสองส่วน เหลือพื้นที่ไว้ประมาณหนึ่งส่วนครับ หนึ่งส่วนก็คือเป็นต้นที่เขาจะงอกขึ้นมา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเอาดินเพาะมาโรยข้างหน้าด้วยนะครับ ดินเพาะกับเมล็ดนะครับ อันนี้ไม่ต้องกระแทกไม่ต้องกระแทกแรงนะครับ เอาแค่นิดหน่อยนะครับประมาณนี้พอ เราก็จะใช้สามกล่อง เนื่องจากว่าเราแช่ไว้สาม ซอง น่าจะพอดี โอเคนะครับนี่นะครับ ได้สามกล่องแล้วครับ แล้วก็จะไปนำ เมล็ดใส่กันนะครับ พร้อมกับเตรียมนี้ไว้นิดอีกนิดนึงครับ อันนี้เอาสำหรับใส่ในเมล็ดนะครับ นี่เราเตรียมไป นิดนึงครับ ไปไปเลยครับ ชุดนี่นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำออกจากเมล็ด นี่เป็นของอันนี้นะครับ เมล็ดโครัล นี่ต้องก็ต้องรินดีๆหน่อยนะครับเนาะ มาตรงนี้ดีกว่า รินเทน้ำทิ้งครับ คลิปนี้น่าจะละเอียดเลยนะครับ ให้เหลือแต่เมล็ดนะครับ อาจจะมีน้ำนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใส่ดินเผาอยู่ ครับ ก็ยาวๆไปเลยคลิปนี้ เอาให้ลึกซึ้งเลยนะครับ นี่นะครับที่เราเตรียมมานิดนึง เตรียมดินมานิดนึงใส่ไปนิดนึง ใช้ไม้คนนะครับ เหมือนเดิมครับง่ายๆ หลังจากที่เราคลุกเคล้าแล้วเราก็มาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ เกลี่ยให้เราเสมอนะครับให้เมล็ด เสมอนะครับ เกลี่ยลงมาในดินเพาะเราเลยครับ ก็มาเกลี่ยอีกรอบนึงครับเนาะ อันนี้ก็จะได้ทำให้เม็ดที่เรา เพาะนะครับไม่กระจุกกัน ถ้ากระจุกกันมันก็จะทำให้ต้นมันผอมมันผอมมันลีบนะครับ อาจจะไม่แข็งแรงตายได้นะครับ อ่านี่ครับ และอีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องจดบันทึกนะครับ อันนี้เป็นกล่องเดิมนะครับที่เราใช้ ใช้ใช้แล้วใช้ซ้ำ อันนี้ต้องจดนี้ลงไปนะครับ นี่นะครับ แต่เรายังไม่ได้ปิดฝานะเราจะต้องฉีดน้ำ รดน้ำก่อนพรมน้ำก่อน ได้แล้วหนึ่งกล่อง เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปนะครับ เป็น กรีนโครัล เหมือนกันครับ เทน้ำทิ้งก่อน ไปแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับเทน้ำทิ้งแล้วก็ ใส่ดินเพาะไปนิดนึงครับ คนให้เข้ากัน เป็นการคละให้เม็ดมันกระจายออกครับ แล้วก็โรยไปนะครับให้ทั่ว กล่องเพาะเรานะครับ ตัวนี้น่าจะเม็ดน้อยนะเพราะว่า ดูแล้วน่าจะถูก แบ่งเอาไปเพาะที่แรกนะครับ เม็ดเกลือน้อย เกิดมาอาจจะบางๆหน่อย ชุดนี้ลองดูนะครับ เมล็ดพันธุ์เก็บไว้นานนะครับหลายปีก็ สามสี่ปีนะครับ เราจะมาดูว่ามัน จะยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับ จะยังสามารถปลูกได้เติบโตได้หรือเปล่า ในวิธีการเพาะเราเหมือนเหมือนปกติที่เราเคยเพาะ ให้กับลูกค้าที่สั่งมาเลยนะครับ ไม่มีขั้นตอนไหนที่ พิเศษหรือว่าถูกตัดออกเลยนะครับ คลิปนี้ก็มายาวๆเลยนะครับ เพื่อให้ท่านได้เข้าใจ ให้ผู้ชมได้เข้าใจนะครับ เคาะออกให้หมด เสร็จแล้วก็มาเกลี่ยอีกรอบ อาจจะละเอียดหน่อยนะครับแต่เราเน้น คุณภาพนะครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็จะจดไว้ กล่องเดิมของเก่าใช้ได้นะครับ รอบที่แล้วปลูกเพาะกวางตุ้งใบ ยังไม่ปิดนะครับ ต้องฉีดน้ำพรมน้ำก่อนรอบ ลินและบิดมันจะมีเม็ดเยอะหน่อย ตัวนี้เม็ดดำนี่ก็คือ ต้องใช้ความ เอ่อเรียกว่า กะประมาณการให้เป๊ะๆหน่อยนะครับให้ดีๆเนียนๆนะครับ เพราะว่าเม็ดดำกับดินเพาะมันไปด้วยกันเลยนะครับ นะ เราจะมองไม่รู้เลยนะครับว่าเม็ดเราอยู่ตรงไหนบ้าง สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมองไม่รู้เรื่องเลยมัน มันเป็นเม็ดดำนะครับตอนนี้ แล้วก็คนๆๆเราก็คิดว่าความรู้สึกที่เราเคยใช้กับเม็ดสีขาวนะ เป็นแบบประมาณว่า เท่าไหร่มันถึงจะคละกันนะครับ แล้วก็ใช้ได้เลย ทีนี้สำคัญตรงนี้ครับ ตอนที่เราโรยลงเนี่ย ก็ต้องกะให้มันว่า มันต้อง เกลี่ยๆครับ ให้ให้กระจายเท่าๆกัน นี่ต้องกะระยะเอานะครับเพราะเม็ดดำเราดูไม่รู้เรื่อง ดินเพาะสีดำนะครับดินที่ใส่ในเม็ดก็สีดำ ทีนี้ กะต้องกะให้เนียนๆเป๊ะๆนะครับ โอเคนะครับ ไล่ดูอีกรอบ ดิน ที่เราใส่กับเมล็ดก็จะฟูๆนะครับ ตรงไหนมันเยอะก็เกลี่ยๆไปเลย โอเคครับ จบ ไป ต่อไปก็จะฉีดน้ำ พรมน้ำนะครับ นี่นะ นี่นะครับน้ำมาแล้วจะฉีดน้ำนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้พอนะครับ ต่อไปก็จะปิดฝานะครับ ปิดฝา ของใครของมันนะครับฝา อย่าสับสนนะครับ เดี๋ยวต้นกล้าเราจะไม่ตรงพันธุ์นะครับ นี่นะครับขั้นตอนการเพาะใส่ดินเพาะในกล่องเพาะ ต่อไปแล้วก็จะไว้ใน ห้องที่มีความชื้นอากาศเย็น หรือหน้านี้ก็ไว้ตรงไหนก็ได้ครับที่ไม่มีแสง ของเราก็จะไว้ในห้องน้ำนะครับ แบบนี้ นะครับหนึ่งคืน หรือสองคืนไม่เกินสองคืน ก็จะเอารับแสงนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ในส่วนของขั้นตอนที่สองพามาชมตามนี้นะครับขอบคุณทุกท่าน ติดตามรับชมขอบคุณท่านที่มา ให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ